Jim Thompson ราชาไหมไทยอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยงานข่าวกรองสหรัฐ ออกไปเดินเล่นบ่ายวันอีสเตอร์แล้วหายไปไม่เคยกลับมาอีกเลย ไม่มีศพไม่มีร่องรอยเหลือเพียงคำถามว่า อุบัติเหตุ ลักพาตัว หรือปฏิบัติการเงา Jim Thompson นักธุรกิจชาวอเมริกัน ผู้ชุบชีวิตอุตสาหกรรมไหมไทย เข้าพักที่ มูไลท์บังกาโล แคเมรอนไฮแลนด์ มาเลเซียช่วงวันหยุดอีสเตอร์ 1967 ช่วงเช้าไปทำพิธีที่ All Souls Church ก่อนหน้านั้นจิมมีเดินสั้นๆ บน Jalan Kamunting แล้วค่อยรวมกลุ่มไปโบสถ์ ช่วงเที่ยงกลับมากินกลางวันที่บังกะโล 13:30 น.จิมบอกจะออกไปเดินเล่นอีกรอบตามถนนคามูทิง ราว 16 นาฬิกาพนักงานที่ Lutheran Mission เห็นเขาแวะและก็ออกเดินต่อ ก่อน 18 นาฬิกาจิมยังไม่กลับมาครอบครัวเริ่มกังวล จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่และคืนนั้น เตรียมกำลังเพื่อค้นหา 0:45 น.เริ่มปฏิบัติการค้นหาใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมาเลเซีย ระดมตำรวจ ทหาร กุรขา ชาวพื้นเมือง ปอรังสลี อาสาสมัครรวมกว่า 500 คนลากยาว 11 วัน แต่ไม่พบร่าง และหลักฐานสำคัญใด 0:58 น.เกิดข้อสงสัยว่าทำไม ไม่พบอะไรเลย งานวิเคราะห์ Search and Rescue ในปี 2015 ชี้ว่าแม้กำลังพลมากแต่ความน่าจะเป็นของความสำเร็จอยู่ราว 30-40% มีโอกาสที่ร่างจะอยู่ในรัศมีค้นหาแต่หาไม่เจอ 1:10 น.สมมติฐานต่างๆ ที่คิดได้มีตั้งแต่อุบัติเหตุพลัดตกน้ำ โดนอาชญากรท้องถิ่นทำร้ายแล้วอำพรางศพ การลักพาตัวโดยกลุ่มติดอาวุธยุคนั้น ตั้งใจหายไปเองแต่ไม่พบสัญญาณเตรียมการล่วงหน้าใดๆ 1:28 น.สื่อสมัยนั้นยังตั้งคำถามถึง ขบวนรถ 5 คัน ที่ถูกพบขึ้นลงเขาช่วงเวลาใกล้เคียง ทิ้งเงาของความสงสัยไว้ให้คนรุ่นหลัง เมืองเล็กๆ จดจำคืนที่แสงไฟฉายวิ่งผ่านกลางหมอก แต่ไม่เคยมีคำตอบจากผืนป่า หลายทศวรรษผ่านไม่พบศพไม่เคยปิดคดี มีแค่เสนอทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและช่องว่างของคำถามที่ไม่เคยถูกเติมเต็ม ถ้าคุณมีเวลาแค่2 ชั่วโมงครึ่งบนถนนภูเขาเส้นเดียว คุณจะหายไปโดยไม่ทิ้งแม้รอยเท้าได้อย่างไร กดติดตามสืบลับจับคดีแล้ว คุณจะไม่พลาดคดีต่างๆ ที่ยังคงเป็นปริศนาที่รอให้คุณมาไขคดี